หลังจากที่ประชุมเชิงปฏิบัติการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเสนอให้ภาครัฐจัดตั้งกองทุนการจ่ายชดเชยส่วนต่างค่าจ้างที่เพิ่มขึ้นให้กับผู้ประกอบการรวมทั้งมาตรการลดภาระต้นทุนค่าใช้จ่ายที่เป็นเงินสดรวมทั้งออกมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตโดยเน้นการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ที่ใช้แรงงานชนิดที่เรียกว่าเข้มข้นไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มรองเท้าและอาหารและจะนำเข้าสู่ที่ประชุมบอร์ดบริหารของสภาอุตสาหกรรมหลังจากนั้นจะเร่งเสนอให้รัฐบาลเพื่อให้ภาครัฐแก้ไขกฎระเบียบรวมทั้งให้รัฐเร่งตั้งคณะทำงานร่วมกับภาคเอกชนให้ทันก่อนที่นโยบายที่จะมีผลในต้นปีหน้า ซึ่งภาคอุตสาหกรรมจากทั่วทุกภูมิภาคเชื่อว่าข้อเสนอตรงกับความต้องการของสมาชิก แต่สิ่งที่โยงใยกับตำแหน่งเก้าอี้ประธานสภาอุตสาหกรรมของนายพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลคือความขัดแย้งภายในองค์กรที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้โดยมีเสียงส่วนหนึ่งในสภาอุตสาหกรรมนำประเด็นข้อต่อรองที่ไม่สามารถทำให้รัฐบาลชะลอการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำวันละสามร้อยบาทมาเป็นตัวผูกมัดให้นายพยุงศักดิ์ต้องลาออกจากประธานจึงทำให้เลขาสภาอุตสาหกรรมคุณสมมาตรขุนเศรษฐ์มองว่าประเด็นค่าแรงสามร้อยบาทเป็นเรื่องที่สมาชิกให้ความสำคัญและออกมาเคลื่อนไหวให้เปลี่ยนแปลงคณะกรรมการบริหาร
ไม่เราเรื่องเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องประเด็นความเดือดร้อนนะครับนะฮะเรื่องสามร้อยเป็นเรื่องสำคัญ และก็มีผลต่อเศรษฐกิจมากนะฮะแล้วก็อาจจะทำให้คือเราไม่ได้มองว่าผู้ประกอบการต้องล้มตายฝ่ายเดียวนะฮะลูกจ้างอาจจะต้องตกงานขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะข้าวของที่มันรู้ว่าสินค้าราคามันขึ้นไปขนาดนี้ เพราะรู้ว่าค่าจ้างจะเพิ่มขึ้นเยอะเนี่ยนะครับเราก็รู้ว่าทุกจังหวัดค่าครองชีพมันสูงขึ้นไปทันที นะครับและหลังจากหนึ่งมกราเราก็คิดว่ามันน่าจะสูงขึ้นมากกว่านี้
ในมุมมองของรองประธานสายงานอุตสาหกรรมเพชรรัตน์เอกแสงกุลบอกว่าไม่ว่าใครจะเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมก็ไม่สามารถโน้มน้าวรัฐบาลให้เปลี่ยนใจปรับขึ้นค่าแรงสามร้อยบาทได้เพราะเป็นนโยบายที่รัฐบาลได้หาเสียงไว้จึงไม่ใช่ความผิดของนายพยุงศักดิ์ที่ไม่ผลักดันในเรื่องนี้ ดังนั้นสมาชิกควรที่จะมาร่วมหารือและมองการทำงานที่ผ่านมาของนายพยุงศักดิ์ด้วยไม่ใช่นำเรื่องค่าแรงมาเป็นเครื่องตัดสินการทำงานแต่เพียงอย่างเดียว
ใครจะออกใครจะมาประธานคนไหนคะที่จะมาเป็นประธานแทนแล้วบอกว่าถ้ามาเป็นประธานเราจะมามาหยุดเรื่องสามร้อยบาท มาคุยกับดิฉันหน่อย <laughs> อยากเจอเหมือนกัน มีใครคะที่มาเป็นประธานสภาแล้วก็จะมาบอกว่าเนี่ยถ้าผมเลือกเป็นสภาเนี่ยสามารถที่จะหยุดเรื่องสามร้อยบาท เพราะฉะนั้นมันเป็นเหตุผลที่ไร้สาระมากเลย
ด้านนายพยุงศักดิ์เชื่อว่าเขาสามารถทำความเข้าใจกับสมาชิกได้ซึ่งที่ผ่านมาพยายามแก้ปัญหาอยู่บนขั้นตอนระเบียบแบบแผนขององค์กรที่มีอายุกว่า สี่สิบ ปีจึงเป็นเรื่องธรรมดาเพราะสมาชิกสภาอุตสาหกรรมมีจำนวนมากอาจทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนได้
อันนี้ก็เป็นเรื่องภายในของสภา ซึ่งพอเป็นเรื่องภายในเนี่ยสภาอุตสาหกรรมก็ต้องแก้ไขปัญหาภายในกันเองนะครับ ก็คงเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันระหว่าง เรียกว่าสมาชิกนะครับ กรรมการต่างๆเนี่ยภายในสภาอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งเราก็มีระเบียบขั้นตอนต่างๆนะครับ
ดังนั้นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นน่าจะมีปมเล็กปมน้อยที่มากกว่ามาตรการช่วยเหลือและการต่อสู้ที่เดินสวนทางกับรัฐบาลมาโดยตลอดจึงต้องจับตาดูผลพิจารณาของที่ประชุมบอร์ดสภาอุตสาหกรรมในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้จะเสนอให้เปลี่ยนบอร์ดบริหารสภาอุตสาหกรรมทั้งชุดหรือไม่ สุทธินันท์ ประถมพันธ์ถ่ายภาพ wootthinan นาฮิม เนชั่นทีวี รายงาน